คำเตือน โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เพื่อเป็นแนวทางในการนำไปใช้ เนื้อหาในคลิปเป็นการสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นประเทศไทย เป็นการคำนวณและเก็บสถิติทางคณิตศาสตร์ ไม่สนับสนุนสิ่งผิดกฎหมายในทุกกรณี ฝากกดไลค์ กดกระดิ่งแจ้งเตือน กด Subscribe กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจแก่เราด้วยครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ เมื่อคุณเข้าสู่ช่อง YouTube นะครับ หวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับ คุณกดปุ่มติดตามนะครับ มันจะขึ้นคำว่าติดตามแล้วก็ปุ่มสั่นกระดิ่งนะครับ ที่รูปกระดิ่ง แล้วก็กดเลือกทั้งหมดเลยนะครับ แล้วกดเลื่อนดูนะครับ จากบนลงล่างได้เลยนะครับ ว่าเราชื่นชอบและชอบในสูตรไหนนะครับ แล้วก็กดไปที่รูปภาพได้เลยนะครับ แล้วก็กดรับชมรับฟังได้เลยนะครับ อ่า เพื่อนำไปประกอบการตัดสินใจในสูตรต่างๆนะครับ ในการเลือกซื้อลอตเตอรี่นะครับ เมื่อเสร็จแล้วฝากปุ่มกดไลค์ด้วยให้ผมด้วยเป็นกำลังใจซึ่งกันและกันนะครับ ขอบพระคุณมาก สวัสดีครับพบกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านนะครับกับสูตรวิ่งบนสูตรสองหรือวิ่งบนสองนะครับ กดติดตามนะครับเพื่อที่ตัวเลขนะครับสถิติเข้าตั้งแต่ สิบหก เมษายน หกสอง กันเลยทีเดียวนะครับ ยาวๆนะฮะ ท่านใดไม่เร่งรีบดูดังทันนะครับสถิติเข้าห้าจาก ห้าสิบหก งวดเป็น ห้าสิบเจ็ด งวดครับ สักครู่นะครับ ก็คือเราจะดูกลุ่มในส่วนของกลุ่มสำหรับคณิตศาสตร์นะครับนะ เราดูในส่วนของกลุ่มตัวเลขที่ตัวเลขที่คาดว่าน่าจะมานะครับ ผมชอบดูสถิติของผมอย่างเงี้ยนะ ห้าสิบเจ็ดงวดมีสูตรมีหลุดแค่สองงวดเท่านั้นนะครับ ผมชอบดูกลุ่มตัวเลขนะครับ ผมให้ดูคร่าวๆแล้วกันนะครับจะได้ไม่เยินเยอะจนเกินไปวิ่งบนสูตรที่สองผมให้ดูตั้งแต่อันนี้มันหนึ่งมิถุนายนนะครับ ผมย่นย่อให้แล้วกันนะครับ จริงๆมันเข้าตั้งแต่สิบหกมิถุนายนหกสองเลยนะนะครับ ห้าสิบเจ็ดงวดหลุดสองงวด ผมให้ย่นย่อให้ถึงหนึ่งพฤศจิกายนแล้วกันนะครับ เพราะว่ามันถ้าดูทั้งหมดเนี่ยคงหลับพอดีหนึ่งพฤศจิกายนครับที่ออกห้าศูนย์หกสี่ศูนย์สี่สองตารางสี่ศูนย์นะครับ เราใช้ในส่วนของหลักแสนคูณสองบวกด้วยหลักพันคูณสามบวกด้วยหลักสิบล่างบวกด้วยร้อยหน้าครั้งที่หนึ่งคูณที่สองบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่หนึ่งบวกด้วยหน่วยหน้าครั้งที่สองบวกด้วยหน่วยร้อยหลังครั้งที่หนึ่งคูณที่สองสิบหลังครั้งที่หนึ่งคูณที่สามบวกด้วยร้อยหลังครั้งที่สองหน่วยหลังครั้งที่หน่วยหลังหน่วยหลังครั้งที่สองซึ่งคูณที่สามนะครับ ก็เป็นห้า สอง สิบก็คือศูนย์บวกด้วยหก สามสิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสี่บวกด้วยสองบวกด้วยสี่บวกด้วยแปดบวกด้วยสอง สี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยสี่ สามสิบสองบวกด้วยสองบวกด้วยศูนย์บวกด้วยสอง สาม หกบวกด้วยหก บวกรวมกันได้หกสิบแปด หกสิบแปดบวกห้าคงที่หกสิบแปด หกสิบแปด หกเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดเอ็ด เจ็ดสอง เจ็ดสาม เจ็ดสิบสามใส่สามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นนี่บวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดบวกเจ็ดคูณสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งคูณสาม หนึ่ง หนึ่ง เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะหกสิบแปด หกสิบแปดบวกห้าเป็นเจ็ดสิบสามใส่สาม สามบวกหนึ่งคงที่เป็นสี่ สี่บวกสามคงที่เป็นเจ็ด เจ็ดคูณสาม เจ็ดสาม ยี่สิบเอ็ดใส่หนึ่ง หนึ่งบวกหนึ่งคงที่เป็นสอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม ได้สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยนะครับรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกพฤศจิกายนหกสามคำนวณอ่าคำนวณออกมาได้เก้าศูนย์สาม เก้า เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่งเลขเก้าเข้ามาหลักร้อยหลักสิบครับ หนึ่งธันวาคมหกสามคำนวณ ออกมาได้หกเจ็ดอ่าหกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองเลขศูนย์เข้ามาหลักหลักสิบครับ สิบหกธันวาคมหกสามคำนวณเด่นบนได้อ่าวิ่งบนได้เจ็ดแปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ดแปดหนึ่ง สาม สี่ ห้าครับเรามาดู เจ็ดแปดหนึ่ง เจ็ดแปดหนึ่ง สาม เจ็ดแปดหนึ่ง สาม สี่ ห้าครับเลขแปดเข้ามาหลักหน่วยครับ สามสิบธันวาคมหกสามคำนวณออกมาได้ เจ็ดแปดหนึ่ง สาม สี่ ห้าเช่นกัน เจ็ดแปดหนึ่ง สาม สี่ ห้าครับเลขสามเข้ามาหลักร้อยครับเลขห้าเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบเจ็ดมกราคมหกสี่คำนวณออกมาได้อ่าวิ่งบนออกมาได้หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสอง หกเจ็ดศูนย์ ศูนย์หนึ่งสองนะครับเรามาดู เลขศูนย์เข้ามาหลักสิบครับ แล้วก็เลขเจ็ดเข้ามาหลักหน่วยนะครับเข้ามาสองตัวบน หนึ่งกุมภาพันธ์หกสี่คำนวณออกมาได้วิ่งบนออกมาได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่นะครับเลขศูนย์เข้ามาหลักสิบครับ เลขสามเข้ามาหลักหน่วยนะครับเข้ามาสองตัวบน สิบหกกุมภาพันธ์ครับคำนวณวิ่งบนออกมาได้เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้า เจ็ด แปด หนึ่ง สาม สี่ ห้านะครับ เลขห้ากับเลขสาม เข้ามาครบเลยครับห้า สาม แปด หนึ่งมีนาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนออกมาได้หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สอง หก เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง สองนะครับเลขสองเข้ามาสองตัวบนครับ สิบหกมีนาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สาม สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามเรามาดู สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สาม สี่ เจ็ด หนึ่ง สอง สามนะครับ เลขสองเข้ามาหลักร้อยครับ เลขเจ็ดเข้ามา หลักสิบครับ หนึ่งเมษายนหก หนึ่งเมษายนหกสี่ที่มันหลุดหนึ่งงวดนะครับที่มี ห้าสิบเจ็ดงวดหลุดสองงวดอันนี้คือหลุดครั้งที่หนึ่ง สิบหกเมษายนหกสี่คำนวณวิ่งบนได้สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามนะครับ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามนะครับเลขสองเข้ามาหลักร้อยแล้วก็หลักหน่วยครับเข้ามาครบเลยครับ สองจุดสอง สองพฤษภาคมหกสี่คำนวณหลักร้อยบนได้สองสามหกแปดเก้าศูนย์ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ สองสามหกแปดเก้าศูนย์นะครับ สองสามหกแปดเก้า สองสามหกแปดเก้าศูนย์นะครับเลข เลขเก้าครับเข้ามา เลขเก้าเข้ามาหลักหน่วยรางวัลที่หนึ่งครับ ต่อมาครับสิบหกพฤษภาคมหกสี่คำนวณหลักอ่าคำนวณวิ่งบนออกมาได้ แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด แปดเก้าสองหกเจ็ดแปดนะครับเลขเก้า เข้ามาครบเลยครับ เก้าเจ็ดสอง นะครับ หนึ่งมิถุนายนหกสี่ หนึ่งมิถุนายนหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่ง เก้าศูนย์สาม เก้าศูนย์หนึ่งครับเลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยครับ สิบหกมิถุนายนหกสี่คำนวณ วิ่งบนออกมาได้อันนี้รู้สึกจะหลุดนะครับหลุดเป็นครั้งที่สอง เอ่อที่ห้าสิบเจ็ดงวดนี่ครับหลุดสองงวดแค่นี้นะครับ ต่อมาครับสิบเจ็ดเอ่อหนึ่งกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้ศูนย์ สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ นะครับเลขสองเข้ามา เลขสองเข้ามาหลักสิบครับ สิบหกกรกฎาคมหก สิบหกกรกฎาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เจ็ดแปดหนึ่งสามสี่ห้า เลขหนึ่งเข้ามาหลักหน่วยครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามนะครับเรามาดู สามสี่ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามเลขเจ็ด เข้ามา หลักร้อยรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้แปดเก้าสองหกเจ็ดแปด แปดเก้าสองหกเจ็ดแปดนะครับ เลขเจ็ดเข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ หนึ่งสิงหาคมหกสี่คำนวณวิ่งบนออกมาได้เลขอะไรสามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสามนะ สามสี่เจ็ดหนึ่งสองสาม หนึ่งกันสิบหกกันยายนหกสี่ออกเก้าสามห้า เก้าสามห้าเลขสาม เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกกันยายนหกสี่นะครับผมก็คำนวณตรงไปตรงมาอย่างเงี้ยนะหลุดก็คือหลุดนั่นแหละ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ชอบตัวเลข <laughs> สิบหกกันยายนหกสี่นะครับ ก็คำนวณได้ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่ ศูนย์ หนึ่ง สี่ สอง สาม สี่เนาะ นะครับหนึ่งตุลาคมครับออกห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสาม นะครับ ห้าเจ็ดแปดหนึ่งเจ็ดหนึ่งสองตัวล่างแปดสาม จริงๆผมใช้คอมได้นะ ที่คำนวณให้คุณที่เวลาคำนวณส่งให้คุณดูแต่ว่าเนื่องจากว่ามันมี สูตรคำนวณผมมันมีหลายสูตรนะครับ มันไม่ค่อยทันใจ หนึ่งตุลาคมหกสี่นะครับ ห้า สอง สิบก็คือศูนย์บวกด้วยแปด สาม แปด หนึ่ง แปด หก สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยแปดบวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วย สอง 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 สี่บวกด้วยสี่บวกด้วยห้าบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วย สาม สามคูณสอง หกบวกด้วยหกบวกด้วยเจ็ด สาม ยี่สิบเอ็ดบวกด้วยหนึ่ง บวกด้วยสี่บวกด้วย เก้า สาม ยี่สิบ เก้า สาม ยี่สิบเจ็ด เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดบวกด้วยเจ็ด นะครับบวกรวมกันได้เท่ากับสี่สิบ สี่สิบบวกห้า สี่สิบบวกห้าเป็นสี่สิบห้าใส่ห้า ห้าบวกหนึ่งคงที่เป็นหก หกบวกสามคงที่เป็นเก้า เก้าคูณสาม เก้า สาม ยี่สิบเจ็ดใส่เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่เป็นแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็นเก้าได้ห้าหกเก้า ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้า ห้าหกเก้าเจ็ดแปดเก้าตัวเลขสามตัดออกเหลือห้าหกเก้าเจ็ดแปด ห้าหกเก้าเจ็ดแปดนะครับเลขเจ็ด เข้ามาหลักสิบรางวัลที่หนึ่งครับ สิบหกตุลาคมหกสี่ตัวเลขกลุ่มใดจะเข้ามาในรางวัลที่หนึ่งครับเรามาดูครับ เออ นะครับ สาม สาม สอง หก นะครับ สาม สอง หกบวกด้วยหก สาม สิบแปดบวกด้วยแปดบวกด้วยสามบวกด้วยหก สอง สิบสองบวกด้วยสอง บวกด้วยสองอีกครั้งหนึ่งบวกด้วยสี่บวกด้วยสอง สอง สี่บวกด้วยสี่ บวกด้วยเก้า สาม ยี่สิบเจ็ด บวกด้วยเจ็ดบวกด้วยเจ็ดอีกครั้งหนึ่งแล้วก็บวกด้วยแปด สาม ยี่สิบสี่บวกด้วยสี่ครับ ช่วยกดขึ้นที่เลขจีตับได้เท่าไหร่เอ่ยได้ผลการคำนวณเท่าไหร่ครับ ได้เท่าไหร่ครับของผมได้สี่สิบเจ็ดครับ สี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 อยู่ไหนเอ่ยคุณสี อ่ะ สีนี้แล้วกัน เจอสีไหนก็หยิบสีนั้นนะ สี่สิบเจ็ด สี่สิบเจ็ดบวกห้าคงที่ครับสี่เจ็ดสิบแปดสิบเก้าห้าสิบห้าเอ็ดห้าสิบสองห้าสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งคงที่เป็นสองบวกหนึ่งคงที่เป็นสาม สามบวกสามเป็นสามบวกสามเป็นหก หกคูณสามหกสามสิบแปดสิบแปด แปดบวกหนึ่งคงที่เป็น เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่เป็นสิบสี่ศูนย์ อ่ะได้กลุ่มเลขนี้มา สองสามหกแปดเก้าศูนย์ สองสามหกแปดเก้าศูนย์ตัวเลขใดจะเข้ามานะครับ สี่สิบเจ็ดบวกห้าเป็น ห้าสิบสองใส่สอง สองบวกหนึ่งที่เป็นสาม สามบวกสามเป็นหก หก หกคูณสามเท่ากับสิบแปด แปดบวกหนึ่งที่เป็นเก้า เก้าบวกหนึ่งโอเคนะครับได้ได้สองสาม สองสามหกแปดเก้าศูนย์นะครับ ตัวเลขเราจะเข้ามารางวัลที่หนึ่งครับ อ่านี้เป็นสูตรของวิ่งบนสูตรที่สองนะครับสถิติวิ่งยาวนะครับห้าสิบเจ็ดงวดมีหลุดแค่สองงวดเท่านั้นนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามนี่สำคัญนะครับ รู้ก่อนรวยก่อนกับสูตรหวยโชคเศรษฐีหมื่นล้านครับปังๆรวยๆครับวันนี้ สวัสดีครับ